อยู่โอเค แต่ชนกันชอบโอลาเฟ่ ระวังแค่นกนาหนูที่ไกลที่สุดระวังจะสองน้องมาบนบาร์ He rest me feel so fresh โอเคหรือไม่ว่าเรื่องอะไรเธอไม่ต้องกังวลใจ วันนี้แค่ปล่อยมันไปเราไว้ต้องกลัวเราจะจะทำร่างกายสิเธอ You feel so fresh and free Baby ก็ฉันที จะร้อนข้างในหัวใจที่มี feeling แบบว่าอู้ make it go like boom boom baby Fresh go มาแม่แล้วในทุกนาที
เออ
ที่ฉันมีเธออยู่ก็สดชื่นแบบนี้
น่ารัก สามคนเลยอ่ะ
feeling แบบว่าอู้แค่มีเธอก็ cool cool baby แค่เราต้องไปด้วยกัน
เป็นทีมเวิร์กนะคะ ทีมเวิร์กบัสนะคะ
วู้
แฟนแฟนคลับนะคะเนี่ย แฟนคลับ
ต่อไปจินวุกแม่ชอบจินวุกใช่ ชนแดนหาทะเลลมแรงจนน่าจะเซ รู้สึกมันว่าน้ำยูกับโดมาแล้วบาดกับแบนนี่หัวแต่จูส You like the castle The water soup is you
ทีม
pedal มามามาจะจะมีคำถาม
กับกับลูก
แกต้องไปดำน้ำ You know ไม่ทันสันฟานโอเคแล้วไหมว่าถึงอะไรเอ๊ะไม่ไง วันนี้แค่ปล่อยมันไปเราไม่ต้องกลัวรู้สึกถูกการร่างกายที่เธอ
อ่ะ
Feel so fresh and free Baby ก็ฉันที จะร้อนแค่ในหัวใจที่มี Feeling แบบว่าอู้ make it go like boom boom baby Fresh go นั่นแหละแล้วในทุกนาที ที่ฉันมีเธออยู่ก็สดชื่นแบบนี้ Feeling แบบว่าอู้แค่มีเธอก็ cool cool baby แค่เราต้องไปด้วยกัน บัส โยกไปทางเดียวกันมา บัส
อ้าวโยกเร็วโยกเร็ว นี่ทีมเวิร์ก
บีวิบัสบีเอสบีวิบัสบีเอสวัสวีมาคิสคุณพันชุติวัฒน์ชิติมุกชัยอรุณอัฐกิจพุทธจักรเดชวัฒน์ชิรากรต่างที่พิวสุ บี ยู เอส บัสอีเอล บี ยู เอส
นี่บัตรนะคะ โอ้โห กัปตันทีม
Go like boom boom baby Fresh go นั่นแหละแล้วในทุกนาที
ดูตัวเล็กนะ ตัวเล็ก นี่
ที่ฉันมีเธออยู่ก็สดชื่น่แบบนี้
นี
feeling แบบว่าอู้แค่มีเธอก็ cool cool baby แค่เราต้องไปด้วยกัน Baby ก็ฉันที จะร้อนข้างในหัวใจที่มี Oh, feeling แบบว่าอู้ make it go like boom boom baby Let's go แล้วในทุกนาที
นี่
ที่ฉันมีเธออยู่ก็สดชื่นแบบนี้
สามคนร้องได้หมดเลย
feeling แบบว่าอู้แค่มีเธอแค่ cool cool baby
น่ารักมาก
แค่เราต้องไปด้วยกัน
นี่บัสจะต้องภูมิใจมากเลยนะคะว่า พวกเรา เอฟ ซีบัสนะคะ
ซ้อมไปคอนเสิร์ต ซ้อมไปคอนเสิร์ตบัสค่ะ ฉันไม่ได้ไป แต่ฉันไปฉันไม่ไปก็ซ้อมด้วยกันไง
เอฟซีบัสนะคะโดยเฉพาะตัวพ่อนะคะ ตัวพ่อ
อ้าวป๊าป๊าใส่แล้วเหรออ๋อยังป๊าป๊าใส่สิ
เออ